แหวนนี้เป็นแหวนมงคล เจ้าจะไปมอบให้ใครก็ได้ แล้วแต่เจ้าเลย เพราะว่าข้ามอบให้กับเจ้าแล้ว
ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็ถึงวันเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ท่านปู่ครับ วันนี้ผมเนี่ยกลับได้แล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่ เพราะก็เช้าแล้วนี่ ข้าสัญญากับเจ้าแล้วว่า ตอนเช้า ถ้าเช้าแล้วเจ้ากลับบ้านได้เลย แต่ข้าจะมีของให้บางอย่างกับเจ้าเป็นสิ่งเล็กน้อย ที่เจ้านอนกับข้าหนึ่งวัน
ท่านจะให้อะไรผมหรอครับ เออเมื่อคืนเนี่ยปู่เราเมื่อคืนเนี่ยที่เราเจอเมื่อคืนเนี่ยมันคือตัวอะไรหรอครับ
ตัวเมื่อคืนนะ
ใช่ครับเห็นมันตัวใหญ่มากเลย ดีนะเมื่อคืนเนี่ยที่ผมอยู่กับปู่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะอาจเกิดอะไรไม่ดีก็ได้นะ
เจ้าไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นหรอก ปล่อยให้มันผ่านผ่านไป อย่าไปคิดมากเลย ให้พวกที่มาจะยุ่งเรา ให้มันปล่อยไปเถอะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับมัน มันก็ไม่ทำร้ายเราหรอก เราแค่อยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปทำร้ายมัน หรือไม่อย่าไปทำอะไรที่สิ่งมันไม่ชอบ อย่างนั้นเลย ถ้าทำแล้วเดี๋ยวมันจะโกรธเอา งั้นข้าก็ไม่มีเวลาจะไปพูดเรื่องนั้นแล้ว งั้นมาพูดเรื่องนี้กันเลย ข้าจะให้แว่นกับเจ้า
อ้าวท่านจะให้แหวนอีกแล้วเหรอครับ
เจ้าอยากได้ใช่ไหม
ครับผม
เป็นสิ่งสิ่งเล็กน้อยที่ข้าจะให้กับเจ้า
แล้ว
เป็นแหวน
แหวนเหรอครับ
ใช่ อีกสองวัน เดี๋ยวเจ้ามาเอากับข้าได้เลย วันนี้ข้าไม่ได้พบมา เจ้ารอได้ใช่ไหมสองวัน
ผมรอได้ครับ
และเป็นสิ่งเล็กน้อยที่ข้ามอบให้กับเจ้าแหวน แต่แหวนไม่ได้อยู่กับข้า เจ้าน่าจะต้องรอ
ท่านหมายถึงว่าอีกสองสามวัน ให้ผมเนี่ยมาหาท่านที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ เจ้าต้องมาพบกับข้าตรงนี้ เพื่อมาเอาแหวนที่ข้าจะมอบให้กับเจ้าเป็นสิ่งเล็กน้อย ที่ข้ามอบให้
ได้ครับ
อืม แหวนของข้าก็ลุงลุงเก็บไว้ เพราะว่าแหวนนี้ข้าเก็บมาตั้งนานแล้ว แหวนวงนี้ที่ข้าจะมอบให้กับเจ้า ต้องเก็บไว้กับตัวเอง หรือเจ้าจะเก็บไม่เก็บกับตัวเองก็ได้ เจ้าจะมอบให้ใครก็ได้แล้วแต่กับเจ้าเลย แหวนพวกนี้นะข้าจะบอกให้ แหวนพวกนี้มันเป็นแหวนเงิน ทั้งสองอันข้าเก็บไว้ตั้งนานแล้วตอนที่ข้าสมัยหนุ่มๆตอนที่ข้ายังไม่แก่เลย <coughs> ตอนนั้นข้าสมัยหนุ่มๆข้าได้ไปเจอพบแหวนเงินทั้งสองวงอยู่ตรงพื้นต้นไม้ต้นหนึ่งข้าเลยเก็บมาไว้ จนข้าเริ่มแก่ข้าก็เก็บไว้กับตัวเองตลอด ข้าไม่เคยเอาไปวางที่ไหนเลยหรือเอาไปเก็บที่อื่นมอบกับใคร ข้าจะเก็บไว้กับตัวเองเพื่อมีโชคที่ดีใช้ชีวิตอายุยาว และร่างกายเจ้าจะมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง แหวนนี้เป็นแหวนมงคล เจ้าจะไปมอบให้ใครก็ได้ แล้วแต่เจ้าเลย เพราะว่าข้ามอบให้กับเจ้าแล้ว
มันเป็นแหวนมงคลใช่ไหมครับ
ใช่
มันดียังไงเหรอครับ
ดี ดีมากๆเลย ข้าขอให้เจ้า หรือเจ้าจะเอาไปปล่อยให้ใคร ข้าขอให้เก็บไว้กับตัวเองเพื่อนำโชคให้ดีขึ้น
ถ้าเราเก็บไว้กับตัวเองเนี่ย จะนำโชคเหรอครับ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ไม่ลำบาก ถ้าผมให้ผู้อื่นเนี่ย ได้ไหมครับ
อืม แล้วแต่เจ้าเลย
แล้วเรื่องที่ว่า ท่านเก็บมาเนี่ย ท่านไปเจอมาที่ไหนหรอครับตอนท่านที่ ท่านบอกว่าท่านเจอตอนท่านหนุ่มๆ
ข้าได้ไปพบ ข้างบน เขา เขา เขาที่หนึ่ง แต่มันไกลมากเลย เจ้าต้องใช้เวลา ไปพบกับต้นไม้ที่หนึ่งที่มีแหวน อยู่หลังก้อนหิน เจ้าเดินทางกลับบ้านได้เลย อีกสามวันเจ้าค่อยมารับแหวน แหวนเงินสองวงที่ข้าจะมอบให้กับเจ้า เจ้าเดินทางได้แล้ว เพราะเจ้าก็มีหน้าที่ที่ต้องเจ้าที่ต้องการเหมือนกัน หรือที่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขอกราบ ลาท่านเพียงเท่านี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวลุงขอเก็บของก่อนนะครับ เมื่อคืนเนี่ยลุงเนี่ยคอยดูแลท่านทั้งคืนเลย เอาเป็นว่าอีกสองวันเดี๋ยวลุงจะมารับแหวนนะครับ เดี๋ยว คอยพบกันใหม่อีกสามวันนะครับ ถ้าใครสนใจอะไรก็สามารถติดต่อได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงขอ ปิดก่อนนะ